ใหม่ล่าสุดครับ ผมเห็นเขาเล่นกันเยอะมาก ผมเลยจัดมาอยากลองเล่นบ้างครับ นี่คือเต่าจ๊ากครับ ผมไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรครับ จริงๆแล้วมันคือที่วางแก้วนะครับ เราเอาแก้วมาวาง แต่พอวางปุ๊บมันจะเกิดแบบนี้ ดูนะครับ 1 2 3ว้าว เฮ้ย ได้มีเสียงด้วยเหรอ เฮ้ย แจ๋วว่ะไหนขอดูตัวเขียวมั้งสิ โอ้เฮ้ย ยังเฟี้ยวครับ ขอมาอีกทีนะอ๋อเฮ้ย โอ้ สุดยอด เห็นไหมครับ เต่าจ๊ากจริงไหมครับ นี่อ๋อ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  เฟี้ยวมาก เฮ้ยมันระบบเสียงมาจากไหนเนี่ย ฮะ เฮ้ย โอ้โห ลำโพงก็ไม่มี ทำไมมีเสียงครับเนี่ย <laughs> โอ้โอ้ยผิดผิดผิดอ้าอ้าผิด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 ไม่ใช่ งงงงงงโอ้ <laughs> ยอกมันไม่มีเสียง จริงๆเป็นแบบนี้ครับ คล้ายๆว่าถ้าเราวางแก้วที่มีน้ำหนักหน่อย มันก็จะ ขึ้นมาแบบนี้นั่นเองครับ แต่ว่าต้องมีน้ำหนักนิดนึงนะ ถ้าสมมติของเบาๆวางเงี้ย เห็นไหมไม่เป็นไร มันน้ำหนักน้อยเกินไป ไม่รู้สึกอะไรนะครับ ต้องหนักหน่อยอ่ะ ยิ่งถ้ามีน้ำด้วยนะ สมมตินี่อ่ะ โอ้โหนะชัดเจน ไอเสียง R U R อะไรนั้น ผมทำเองนะ <laughs> ไม่ใช่ มันไม่มีเสียงนะ เดี๋ยวจะไปบอกต่อกัน เอ้ย มีเสียงซื้อไปไม่มีเสียงอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะครับ มันเป็นที่วางแก้วครับ ซึ่ง ผมไม่แน่ใจนะ เรื่องการใช้งานว่ามันจะแข็งเรียกว่าอะไรนะ มันจะช่วยไหมเรื่องในการวางแก้ว ปกติวางแก้วเราวางแก้วเพื่ออะไร กันน้ำหก โต๊ะไม่เปียกอะไรอย่างเงี้ย อันนี้พอวางไปปุ๊บ สมมติว่าน้ำออกมันก็ออกเปียกอยู่ดี หกไหมปัดโดนมันก็หกง่ายกว่าเดิมด้วย ฐานเล็กอะไรเงี้ย <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกัน ผมว่ามันเป็นเหมือนของเล่นขำๆซะมากกว่าเนาะ ไม่ได้แบบเน้นเอาไว้ให้มันใช้งานจริงๆแบบที่รองแก้วที่เขาใช้กัน เอาตลกมากกว่านะครับ แต่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเคนะลองนึกดูนะ ถ้าร้านอาหารร้านคาเฟ่ต่างๆ เสิร์ฟด้วยที่รองแก้วแบบนี้อ่ะ คนได้มาปุ๊บ <laughs> โอ้มันตลกนะ ไอเดียดีมากเลย คนคิดสุดยอดเลยนะครับ ซึ่งมันก็จะมี2สีแบบนี้แหละนะครับ ณ ตอนนี้นะ อนาคตไม่แน่อาจจะมีเพิ่มอีก เพราะว่า มันฮิตกันมาก อันนี้ใครๆก็ชอบเล่นกันนะครับ นี่ สนุกดีสนุกดีนะครับ นี่แหละ จริงอ่ะ เนาะ ไอเดียดีมาก ก็จริงๆมันไม่มีอะไร มันเป็นระบบเหมือนสปริงไงแหละข้างในเนี่ยเรามองเห็นไหม มันจะมองไม่เห็น อารมณ์แบบว่าเนี่ยพอ เนี่ยเห็นไหมมันเห็นแง่งๆข้างในนี่มั้ยครับ เห็นแง่งเนี่ย พอเวลามันกดลงไปโดนแง่งอ่ะ มันก็ตีแขนขึ้นมา ตีขาขึ้น ตีหัวขึ้นพร้อมกันแบบนี้ นั่นเองนะครับ มันตลกที่หน้ามันหรอก แต่ปกติอยู่งี้ใช่ไหม หน้าแบบซึมๆ พอเปิดปุ๊บ ลิ้นปากอะไรออกหมด มันตลกตรงนั้นนั่นเองนะครับ ก็เห็นไปมีสองสี ถ้าชอบคลาสสิกธรรมดาเต่าแน่นอน กระดองน้ำตาลตัวเขียวนี่คือพื้นฐานมาตรฐาน basic ของเต่านะครับ แต่ถ้าอยากได้ออกแบบพาสเทลหวานๆนิดนึงก็จะเป็นชมพูกับขาวแบบนี้นะ เฟี้ยวเหมือนกันนะ อันนี้ขำๆบอกแล้วมันเป็นกึ่งของเล่นกึ่ง ของใช้งานอ่ะคือเราใช้งานจริงได้ไหมได้แต่เรื่องประโยชน์ในการใช้มันไม่ได้เหมือนกับที่รองแก้วที่เขาใช้กันจริงๆ แต่ว่าด้วยความเฟี้ยวอาจจะแบบอย่างที่ผมบอกถ้าเป็นร้านคาเฟ่นะแน่นอนลูกค้าติดชอบลูกค้าชอบอะไรแบบนี้ถ่ายรูปกันลืมเลยรับรองนะครับ ยังไงก็ลองไปใช้กันดูนะครับหรือว่าใครเคยเจอที่ไหนคาเฟ่ไหนใช้ลองบอกผมด้วยนะครับวางแก้วแล้วจ๊ากอย่างนี้เลย ส่วนตัวผมชอบมากได้มาแล้วรู้สึกเฮ้ยโอเคตลกสนุกใช้เล่นประจำเลยนะครับนี่แหละวันนี้ไม่มีอะไรมาให้ดูขำๆนะครับเจอพอดีเห็นแบบในตอเนี่ยหลายคนเขารีวิวกันเยอะแต่ว่ามันเป็นคลิปเหมือนจากประเทศจีนนึกออกไหมเป็นภาพแบบ ภาคมั่งเสียงปุ้งปังปุ้งปังอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้เห็นของจริงไงผมจัดของจริงมาลองให้เพื่อนๆดูเลยจะได้รู้ว่าอ๋อของจริงมันเป็นแบบนี้นะเราควรจะซื้อมันดีหรือไม่อะไรประมาณนี้นะครับอ่ะเพื่อนๆเห็นกันแล้วก็ตัดสินใจซื้อเอากันแล้วกันนะครับว่าจะซื้อไปเล่นดีหรือเปล่าเต่าอ๊กอักอ๊กอักอ๊กอัก เดี๋ยวครับเป็นไงไว้เจอกันวิดีโอหน้าครับฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับถ้าอยากได้เจ้าสิ่งนี้นะครับสินค้าที่ผมแจกไว้ให้หรือว่าลิงก์ใต้วิดีโอทั้งหมดผมทิ้งไว้ให้แล้วจัดไปกันได้เลยนะครับเลือกสีที่ชอบเลือกสีที่ใช่แล้วลุยเลย เดี๋ยวครับเจอกันวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ โอ้